สวัสดีครับผู้ฟังทุกท่าน วันนี้เรามาพบกันในพอดแคสต์คิดเปลี่ยนเติบโต ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การเดินทางของการพัฒนาตัวเองในวันนี้ วันนี้เราจะพูดคุยกันในหัวข้อที่ผมมั่นใจว่าหลาย ๆ คนกำลังเผชิญอยู่ นั่นคืออย่าแค่อยู่รอด แต่ต้องเติบโต ลองคิดดูนะครับ ช่วงเวลานี้ในชีวิตของคุณ คุณกำลังอยู่ไปวันๆ หรือคุณกำลังพัฒนาไปข้างหน้า ผมขอให้คุณลองตอบตัวเองด้วยความจริงใจ และอย่าเพิ่งรีบปรับคำตอบให้ดูดี หลายคนอาจจะเถียงในใจว่า ไม่จริง ฉันพยายามเต็มที่แล้วนะ ฉันทำงานหนักทุกวัน แต่นั่นแหละครับคำถามคือการที่เราทำงานหนักทุกวัน ตื่นเช้า กลับดึก เหนื่อยแทบขาดใจ แต่สุดท้ายแล้วชีวิตก็วนเวียนอยู่กับที่ นั่นคือการเติบโตจริง ๆ หรือแค่อยู่รอด ผมอยากชวนทุกคนทำความเข้าใจกับคำว่า survival mode หรือโหมดเอาตัวรอด ซึ่งเป็นภาวะที่สมองและร่างกายของเรา เน้นแค่การตอบสนองต่อความต้องการพื้นฐาน เพื่อให้เราอยู่รอดไปวันๆ เราทำงานเพื่อให้มีเงินจ่ายบิล เราดูแลสุขภาพแค่พอไม่ให้ล้มป่วย เราเรียนแค่พอให้ผ่าน เราคบคนอื่นแค่พอให้ไม่เหงา เราทำทุกอย่างแค่พอที่จะไม่ล้มละลาย ไม่ตกงาน ไม่เจ็บป่วยหนัก หรือไม่เหงาเกินทน และผมอยากถามคุณตรงๆว่า ถ้าเราแค่อยู่รอดแบบนี้ไปเรื่อยๆ เราจะอยู่แบบนี้ไปอีกนานแค่ไหน หนึ่ง ปี ห้า ปี สิบ ปี หรือตลอดชีวิตที่เหลือ แล้วเมื่อถึงวันนั้น เราจะมองย้อนกลับมาและรู้สึกอย่างไร เราจะภูมิใจกับสิ่งที่เราได้สร้างไว้ หรือเศร้าใจกับโอกาสที่เราไม่เคยคว้าไว้ มาทำความเข้าใจความแตกต่างระหว่างการอยู่รอดกับการเติบโตให้ชัดเจนขึ้นนะครับ เมื่อเราอยู่ในโหมดอยู่รอด เราแค่ทำให้ชีวิตผ่านพ้นไปในแต่ละวัน ไม่มีทิศทาง ไม่มีแผน เหมือนเรือที่ลอยไปตามกระแสน้ำในขณะที่คนที่อยู่ในโหมดเติบโต มีเป้าหมายที่ชัดเจน มีแผนและทิศทางในการพัฒนาตนเอง เหมือนเรือที่แล่นไปด้วยพลังของใบเรือ และหางเสือที่ชัดเจน เมื่อเราอยู่ในโหมดอยู่รอด เราใช้พลังงานและเวลาไปกับการแก้ปัญหาเฉพาะหน้า ตอบสนองต่อสิ่งที่กำลังเกิดขึ้น ในขณะที่คนที่อยู่ในโหมดเติบโตใช้พลังงานและเวลาไปกับการสร้างอนาคต การเตรียมตัวสำหรับโอกาสที่จะมาถึง คนที่อยู่รอด จะดูเหมือนกำลังพยายาม แต่ความจริงแล้วเป็นแค่การทนอยู่กับสถานการณ์ที่ไม่พึงพอใจ ลองคิดถึงคนที่บ่น เหนื่อยจังทุกวัน แต่ไม่เคยคิดจะเปลี่ยนแปลงอะไรเลย ลองนึกถึงคนที่ทำงานหนักทุกวัน แต่ไม่เคยพัฒนาทักษะใหม่ๆ ลองนึกถึงคนที่อดทนกับความสัมพันธ์ที่ไม่มีความสุข แต่ไม่กล้าเปลี่ยนแปลงหรือแก้ไข นั่นไม่ใช่การพยายาม นั่นคือการทนอยู่ในความไม่สบายใจ ในทางตรงกันข้าม คนที่อยู่ในโหมดเติบโตจะไม่กลัวที่จะออกจาก comfort zone พร้อมลงทุนกับการเรียนรู้และพัฒนาทักษะใหม่ๆ มองความล้มเหลวเป็นข้อมูลป้อนกลับ ไม่ใช่จุดจบ ตั้งคำถามกับสถานะปัจจุบันของตัวเองเสมอ และมองหาโอกาสในการพัฒนา เรามาลองทำความเข้าใจผ่านตัวอย่าง ในที่ทำงาน คนที่อยู่รอดจะทำงานวันต่อวันแบบเดิมๆ ไม่คิดที่จะเรียนรู้ทักษะใหม่ หวังแค่ว่าจะไม่ถูกไล่ออก คนที่เติบโตจะมองหาโอกาสในการเรียนรู้ พัฒนาทักษะใหม่ๆ อาสาทำโปรเจกต์ที่ท้าทาย สร้างเครือข่าย และวางแผนการเติบโตในอาชีพ ในด้านสุขภาพ คนที่อยู่รอดจะออกกำลังกายหรือกินอาหารดีๆ เฉพาะเมื่อรู้สึกว่าตัวเองกำลังป่วยหรือน้ำหนักขึ้นมากเกินไป คนที่เติบโตจะวางระบบดูแลสุขภาพในระยะยาว สร้างนิสัยที่ดี และมองการดูแลสุขภาพเป็นการลงทุนในคุณภาพชีวิต ในด้านความสัมพันธ์ คนที่อยู่รอดจะอยู่ในความสัมพันธ์เพราะกลัวความเหงา หรือเพราะความคุ้นเคย แม้จะไม่มีความสุข คนที่เติบโตจะใส่ใจในการพัฒนาความสัมพันธ์ สื่อสารอย่างเปิดเผย และเลือกที่จะอยู่หรือไปเพื่อความเติบโตของทั้งสองฝ่าย ทำไมคนส่วนใหญ่ถึงติดอยู่ในโหมดอยู่รอด ทั้งๆที่ไม่มีใครอยากอยู่แบบนั้น ระบบการศึกษาและสังคมที่ปลูกฝังความปลอดภัย ตั้งแต่เด็ก เราถูกสอนให้ปลอดภัยไว้ก่อน ให้เลือกความมั่นคงมากกว่าความเสี่ยง ให้ทำตามกฎและเดินตามเส้นทางที่ถูกกำหนดไว้แล้ว คุณพ่อคุณแม่หลายคนสอนลูกว่า เรียนให้จบ หางานที่มั่นคง แต่ไม่ค่อยสอนว่า ค้นหาสิ่งที่คุณรัก และกล้าที่จะทำตามความฝัน สังคมชื่นชมคนที่มีงานประจำที่มั่นคง มากกว่าคนที่กล้าเสี่ยงทำในสิ่งที่แปลกใหม่และท้าทาย ความกลัวความล้มเหลวและการเปลี่ยนแปลง เรากลัวความล้มเหลว กลัวการถูกวิจารณ์ กลัวการถูกตัดสิน เรารู้สึกว่าความล้มเหลวคือการพิสูจน์ว่าเราไม่ดีพอ ทั้งๆที่ความล้มเหลวเป็นเพียงขั้นตอนหนึ่งของการเรียนรู้ นอกจากนี้ ความไม่แน่นอนของการเปลี่ยนแปลงทำให้เรากลัว เรากลัวในสิ่งที่เราไม่รู้ กลัวว่าสิ่งใหม่อาจจะแย่กว่าสิ่งเก่า ถึงแม้ว่าสิ่งเก่าจะไม่ได้ดีมากนัก ความเคยชินและความสะดวกสบายใน comfort zone แม้ว่าสถานการณ์ปัจจุบันจะไม่ดีนัก แต่อย่างน้อยมันก็คุ้นเคย เราเข้าใจมัน เรารู้ว่าต้องคาดหวังอะไร การที่จะต้องออกจาก comfort zone เพื่อเรียนรู้สิ่งใหม่ ๆ หรือเผชิญความท้าทายใหม่ๆ มันทำให้เรารู้สึกเหนื่อยและไม่สบายใจ ร่างกายและสมองของเราถูกออกแบบมาให้ประหยัดพลังงาน การทำสิ่งเดิมๆซ้ำๆใช้พลังงานน้อยกว่าการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆเสมอ ภาวะเหนื่อยล้าจากชีวิตประจำวัน ในยุคที่ชีวิตเต็มไปด้วยความเร่งรีบ ความกดดันและความรับผิดชอบ หลายคนแทบไม่มีพลังงานเหลือพอที่จะคิดถึงการเติบโตหรือการพัฒนาตนเอง เราเหนื่อยเกินกว่าจะคิดถึงอนาคตในระยะยาว เราเอาแต่แก้ปัญหาเฉพาะหน้าวันต่อวัน แต่ถ้าเราติดอยู่ในโหมดอยู่รอดไปตลอด เราจะพลาดโอกาสในการค้นพบศักยภาพที่แท้จริงของตัวเอง เราจะใช้ชีวิตไปโดยไม่เคยรู้ว่าเราสามารถเป็นและทำอะไรได้มากกว่านี้ แล้วเราจะเปลี่ยนจากโหมด อยู่รอด ไปสู่โหมด เติบโตได้อย่างไร ผมมีแนวทางที่อยากแบ่งปัน หนึ่ง ตั้งคำถามกับตัวเองใหม่ ฉันอยากเป็นใคร อยากใช้ชีวิตแบบไหน การเปลี่ยนแปลงเริ่มต้นจากการตั้งคำถามใหม่ แทนที่จะถามว่าฉันจะอยู่รอดได้อย่างไร ให้ถามว่าฉันอยากเป็นคนแบบไหน ฉันอยากใช้ชีวิตอย่างไร ลองใช้เวลาสักวันในการนั่งเงียบๆ และถามตัวเองจริงๆว่าอะไรคือสิ่งที่เราต้องการในชีวิต ไม่ใช่สิ่งที่สังคมคาดหวัง ไม่ใช่สิ่งที่ครอบครัวหรือเพื่อนคาดหวัง แต่เป็นสิ่งที่เราต้องการจริงๆ บางคนพบว่าพวกเขาใช้เวลาส่วนใหญ่ในชีวิตเพื่อทำตามความคาดหวังของคนอื่น โดยไม่เคยถามตัวเองว่าอะไรคือสิ่งที่ตัวเองต้องการ สอง เริ่มจากการพัฒนานิสัยเล็กๆ ที่นำไปสู่การเติบโต การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ เกิดจากการเปลี่ยนแปลงเล็กๆ ที่สม่ำเสมอ ลองตั้งเป้าหมายเล็กๆ ที่ทำได้จริงก่อน เช่น อ่านหนังสือวันละ สิบ นาที เรียนรู้ทักษะใหม่ สัปดาห์ละ สามสิบ นาที ออกกำลังกายวันละ สิบห้า นาที เขียนไดอารี่หรือบันทึกความคิดวันละ ห้า นาที เมื่อเริ่มทำได้ ค่อยๆ เพิ่มขึ้น และสร้างให้เป็นนิสัย สาม ใช้ระบบมากกว่าเป้าหมาย โฟกัสที่กระบวนการ แทนที่จะโฟกัสแค่เป้าหมายปลายทาง ให้ใส่ใจกับระบบและกระบวนการที่จะพาเราไปถึงเป้าหมาย เช่น แทนที่จะบอกว่า ฉันอยากลดน้ำหนัก สิบ กิโล ให้พูดว่า ฉันจะออกกำลังกาย สาม วันต่อสัปดาห์ และกินอาหารสุขภาพ ห้า วันต่อสัปดาห์ เมื่อเราโฟกัสที่กระบวนการผลลัพธ์จะเกิดขึ้นเอง และที่สำคัญเราจะมีความสุขระหว่างทาง ไม่ใช่แค่เมื่อถึงเป้าหมาย สี่ ล้อมตัวเองด้วยคนที่เติบโตและหลุดจาก mindset เดิม คนที่เราคบเป็นเหมือนกระจกสะท้อนตัวเรา ถ้าเราอยู่ในกลุ่มคนที่มีแต่ความคิดแบบอยู่รอด เราก็จะถูกดึงให้คิดแบบนั้นเช่นกัน พยายามหาคนที่คิดบวก มีความทะเยอทะยาน ชอบเรียนรู้ และมีเป้าหมายชัดเจนในชีวิต แล้วใช้เวลากับพวกเขาให้มากขึ้น ที่สำคัญให้เปิดใจรับฟังมุมมองใหม่ๆ ที่อาจจะขัดแย้งกับความเชื่อเดิมของเรา บางครั้งสิ่งที่ขัดขวางการเติบโตของเราคือความเชื่อที่จำกัดตัวเราเอง ห้า หัดพูดว่าไม่กับสิ่งที่ฉุดรั้งเราไว้ การเติบโตหมายถึงการมีโฟกัส และการมีโฟกัสหมายถึงการเลือกที่จะทำบางสิ่ง และเลือกที่จะไม่ทำอีกหลายๆสิ่ง เราต้องกล้าที่จะบอกปฏิเสธ กิจกรรมที่ไม่ได้เพิ่มคุณค่าให้ชีวิต ความสัมพันธ์ที่ดึงเราลง งานที่ไม่มีความก้าวหน้า ความเชื่อเก่าๆ ที่จำกัดศักยภาพของเรา จำไว้ว่า การพูดไม่กับสิ่งที่ไม่ใช่ คือการพูดใช่กับสิ่งที่สำคัญกว่า ทั้งหมดนี้ไม่ได้หมายความว่าเราต้องเปลี่ยนทุกอย่างในชีวิตในทันที การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่มักเกิดจากการเปลี่ยนแปลงเล็กๆที่สะสมไปเรื่อยๆ ผมอยากให้คุณใช้เวลาสักครู่ในการพิจารณาคำถามต่อไปนี้ คุณอาจจะหยิบสมุดมาจดคำตอบ หรือแค่พูดกับตัวเองตรงๆก็ได้ ถ้าตอนนี้คุณหยุดทำงานไปหนึ่งสัปดาห์ชีวิตจะพังไหม ถ้าคำตอบคือใช่ นั่นอาจเป็นสัญญาณว่าคุณกำลังอยู่ในโหมดอยู่รอด คุณกำลังวิ่งอยู่บนลู่วิ่งที่ไม่มีทางหยุดได้ ชีวิตที่ยั่งยืนและเติบโตต้องมีช่วงเวลาแห่งการพักและฟื้นฟู ในหนึ่งวันคุณใช้เวลากี่นาทีเพื่อพัฒนาตัวเองจริงๆ ลองคิดดูว่าในวันทั่วไป คุณใช้เวลาเท่าไหร่ในการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ฝึกฝนทักษะที่จะมีประโยชน์ในระยะยาว หรือทำกิจกรรมที่ช่วยพัฒนาตัวเอง ถ้าคำตอบคือแทบไม่มี คุณอาจกำลังใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับการอยู่รอดมากกว่าการเติบโต งานหรือชีวิตที่คุณทำอยู่ตอนนี้ พาคุณเข้าใกล้ตัวเองเวอร์ชั่นที่อยากเป็นไหม ลองจินตนาการว่าตัวเองในอีก ห้า ปีข้างหน้า คุณอยากเป็นคนแบบไหน มีทักษะอะไรทำงานอะไร มีไลฟ์สไตล์แบบไหน และสิ่งที่คุณทำอยู่ทุกวันนี้กำลังพาคุณไปสู่ภาพนั้นหรือไม่ หรือมันแค่ทำให้คุณอยู่รอดในปัจจุบัน คุณกำลังทำเพราะอยากทำหรือแค่ต้องทำ ลองสำรวจว่าสิ่งที่คุณทำในแต่ละวัน มากี่เปอร์เซ็นต์ที่คุณทำเพราะอยากทำ และกี่เปอร์เซ็นต์ที่คุณทำเพราะต้องทำ แม้ว่าเราทุกคนจะมีสิ่งที่ต้องทำ แต่ถ้าชีวิตส่วนใหญ่เต็มไปด้วยสิ่งที่เราทำเพราะรู้สึกว่าต้องทำ โดยไม่มีความหมายหรือคุณค่าที่แท้จริง นั่นอาจเป็นสัญญาณว่าเราติดอยู่ในโหมดอยู่รอด คำถามเหล่านี้อาจทำให้เรารู้สึกไม่สบายใจ แต่นั่นคือจุดเริ่มต้นของการตื่นรู้ และการตื่นรู้คือก้าวแรกของการเปลี่ยนแปลง ถ้าชีวิตคุณคือแค่การเอาตัวรอด คุณอาจจะยังไม่ได้ใช้ศักยภาพจริงๆของคุณเลย ลองคิดดูว่าคุณมีศักยภาพมากแค่ไหน คุณสามารถเป็นอะไรได้มากกว่านี้ ทำอะไรได้มากกว่านี้ และมีความสุขได้มากกว่านี้ ผมอยากท้าทายคุณให้เลือกหนึ่งสิ่งในชีวิตที่คุณจะพัฒนา ไม่ใช่แค่ทนอยู่กับมันอีกต่อไป อาจจะเป็นงานที่คุณไม่มีความสุข แทนที่จะแค่อดทนทำไปวันๆ ลองคิดว่าคุณจะพัฒนาทักษะอะไรเพื่อหางานที่ดีกว่า หรือจะปรับเปลี่ยนงานปัจจุบันให้น่าสนใจขึ้นได้อย่างไร อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ซังกะตาย แทนที่จะแค่ทนอยู่เพราะกลัวความเหงา ลองคิดว่าคุณจะพัฒนาการสื่อสารหรือความเข้าใจตัวเองเพื่อสร้างความสัมพันธ์ที่มีคุณภาพได้อย่างไร หรืออาจจะเป็นสุขภาพที่กำลังทรุดโทรมแทนที่จะแค่กินยาประทังไปวันๆ ลองคิดว่าคุณจะวางระบบการดูแลสุขภาพระยะยาวได้อย่างไร จำไว้ว่าการเปลี่ยนจากอยู่รอดเป็นเติบโตไม่ได้เกิดขึ้นในวันเดียว แต่เกิดจากการตัดสินใจเล็กๆในแต่ละวัน การตัดสินใจที่จะไม่ยอมแพ้ต่อความเคยชิน ไม่ยอมจำนนต่อความกลัว และไม่ยอมปล่อยให้ชีวิตเป็นแค่การอยู่รอดไปวันๆ ชีวิตของเรามีค่ามากเกินกว่าจะใช้มันไปกับการแค่อยู่รอด เรามีศักยภาพที่จะเติบโต และค้นพบว่าเราสามารถเป็นอะไรได้มากกว่าที่คิด ขอบคุณที่ร่วมเดินทางกับผมในวันนี้นะครับ ถ้าคุณชอบเนื้อหาในวันนี้ อย่าลืมกดติดตามช่องของเรา และแชร์ไอเดียนี้ให้คนที่คุณห่วงใย คนที่คุณรู้สึกว่าพวกเขาอาจจะกำลังติดอยู่ในโหมดอยู่รอดในตอนหน้า เราจะพูดถึงคิดน้อยลงแต่ทำให้มากขึ้น อย่าลืมมาติดตามกันนะครับ ขอบคุณที่รับฟัง แล้วพบกันใหม่กับพอดแคสต์คิดเปลี่ยนเติบโตในตอนหน้า สวัสดีครับ